ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Castlevania Lords of Shadow Part ที่ 10
Come on, let's not waste any more time.
ตอนนี้เรามีเพื่อนร่วมเดินทางใหม่แล้วก็คือลูกน้องของโซบิก มันส่งมาช่วยเรา แล้วก็ มีให้เก็บไหมครับ ไหนดูซิ มีอะไรซ่อนหรือเปล่า ไม่มีใช่ปะโอเคไม่มี เฮ้ยเดี๋ยว ทำอย่างนี้คืออะไร ย้อนกลับไปได้ว่ะ นี่ไง แล้วเราก็มากลับมาเก็บของอย่างนี้ไหม ของจาก EP ที่แล้วที่เราไม่ได้เก็บ ข้างบนก็มีว่ะ โอเค แล้วกูก็ปีนขึ้นไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ย อะไรวะ นี่ไง มาขอหน่อยเหอะ รู้สึกว่าจะมีอีกอันด้วย โน่นฝั่งโน้นก็มี เยอะแยะไปหมดเลยครับ เฮ้ย หมดดี มีปืนอ่ะพวกมึงอ่ะเปรี้ยวเกินไปแล้ว แตกไปดิพวกมึง ไป บล็อกไป เรียบร้อยเรียบร้อยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ เฮ้ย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  โอ้ตกใจ เฮ้ยกระเด็นไป ไม่แน่เฮ้ยปืนมึงเล่นปืนเหรอ แล้วผมจะไปเก็บยังไงวะเนี่ยไอ้ข้างบนเนี้ยมันมี นู่นแน่เลยอะ แต่เราจะขึ้นทางนี้ยังไง โอเคน่าจะยังเก็บอะไรไม่ได้มั้ง งั้นผมน่าจะ กลับ
Come on,
มาเร็วไป กันเถอะอย่าให้
let's not waste any more time.
เสียเวลา
โอ้โหพลิ้วพลิ้ว
We'll continue on this way.
พลิ้วมึงพลิ้ว เก็บไปอีกหนึ่ง ไหน มีของว่ามีของไหม ทรงนี้ไม่น่ามี นั่นไงกูว่าแล้ว สักนิดนึงก็ไม่มีหรอกครับ งั้นก็ไปอัพ กันดีกว่า เอาดาบ อันนี้ก็น่าสน 5,000 นี่ก็น่าสนเนี่ย อันเนี้ย อันนี้ 5,000 โอเค งั้นเอา 5,000 เลย เล่นใหญ่ไปเลย ปีนฮึบ
Come on, let's not waste any more time.
เออ รู้แล้ว กำลังไปนี่ไง ขอทะเลถลายหน่อยเดียวเอง แดก ของฟรีเก็บหมดอะ อ่ะ แล้วก็ มันมีอะไรเลย อ๋อ นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Come on, let's not waste any more time.
เดี๋ยวนะ
Come on, damn beasts!
มีอะไรปะก็ไม่มีปะโถนะว่าเอ้ย นั่นไง ไปยังไงอะ เราจะขึ้นไปยังไงดี
You're pathetic.
ปล่อยให้ไอ้นั่นเขาสู้ไปก่อน อ๋อ ไปไม่ได้ น่าจะมีโอกาสให้เราย้อนกลับมาเก็บที่หลัง
Careful with those up there.
ฟาดดิ ฟาดดิวะ เละ เละดิพวกมึงอะ
Pathetic.
นี่ อะไร อะไร เอาเลือดมา ใกล้ 5,000 แล้ว เสียบ เสียบ
I'll sharpen my weapon on your bones.
เฮ้ยเอาไปกดผิดก็โถ่เอ้ย ระเบิดไปซะไป ไปเละ หมดแล้ว เอายางมีตัวเล่นปืนอยู่ว่ะ อือหืออือหือ เอ้ย เอ็งอุตส่าห์ระเบิดกับมึง อะ อะไรอ่ะอ๋อขอได้
Come and hold this switch.
มาช่วยจับสวิตช์นี้ไว้ โอเค แล้วเราก็จะได้ไป
Find some way for me to...
หาทางอื่นให้ข้าเข้าไป ทางอื่นที่ว่านั้นก็คือ ไม่ใช่ทางนี้ แล้วก็ไม่ใช่ทางนี้
Find some way for me to reach you.
อย่างไรครับ อ่ะโดดนี่ไป
Find some way for me to reach you.
อุ้ย มีกุญแจดันเจียนเว้ย ได้แล้วครบแล้วมั้ง 5,000 เพราะนี้มันได้ประมาณ 2,000
Find some way for me to reach you.
นั่นไง 2,000 อัพแม่งเลย ดาบ อันนี้ RTY แล้วให้ผมไปทางไหนล่ะครับ นี่เหรอ โอเค
Find some way for me to reach you. Come on, let's not waste any more time.
แล้วก็ลงไปกระทืบพวกมันข้างล่าง โอ้ย ไอตัวนี้หน้าตาคุ้นๆเหมือนคือไอตัว
Come on, damn beasts!
ต้นเรื่องเลยไหม ที่เราผอมๆแล้วมันกระทืบเราเล่นน่ะ สนุกมึงแล้วครับงานนี้ เป็นน้ำแข็งไป
No match for me.
เอ้ยเอ้ยโอ้ใจเย็นเย็นพ่อหนุ่ม ใจเย็นพ่อหนุ่ม ไม่แน่แข็งไปซะไปมึง เอ้ยแตกแตกแตกไหมแตกไหม มึงจะแตกเอ้ยอะไร ระเบิดจริงด้วยดีหลบก่อน มา ก็ไม่มีอะไรละ
Take my hand and jump.
โอเคให้จับมือเราแล้วก็โดด
Come on, jump to me.
ช่วยกันไป ดีมากทำดีมาก มีของให้เก็บ ก็ขึ้นตรงนี้
Zobek needs me.
โซเบกต้องการข้า ข้าต้องไปแล้ว
แค่เนี้ย มึงมาช่วยกูแค่เนี้ย ก็ได้กูไปหาที่เก็บก่อนนู่นทางนู้น เฮ้ยไปทางนี้อึ๊บ ยังไงต่อวะ อ่ะ ไป อ๋ออันนี้ ผมเก็บมาได้อันที่3แล้วไป ปีน เฮ้ยฝั่งนู้นมีของ เอ้ยแมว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  นี่ขึ้นนี่เหรอ อ่ะขึ้นก็ได้วะอ่ะไปก่อน รู้สึกเหมือนมันมีทางนู้น นี่หนึ่งอัน ลงนี่หรือเปล่า มีจุดให้วาร์ป เออมีจุดให้วาร์ปจริงด้วย นี่แล้วก็มีนี่ให้เก็บด้วย แต่ก็ยังไปไม่ได้ไหมฝั่งนู้นอะนั่นไงใช่ปะ เฮ้ยหรือต้องแปลงเป็นหนูเหรอ แต่เรายังไม่ต้องวาร์ปก็ได้เพราะผมไม่รู้ว่าจะกลับไปเอาอะไรอ่ะ
Father!
อ้าวท่านพ่อ
Mother is very frightened.
ท่านแม่กำลังกลัวมาก
Can you come with me?
ท่านไปกับข้าได้ไหม
Now!
เดี๋ยวนี้
What's happening?
เกิดอะไรขึ้น
Someone wants to hurt us.
มีคนอยาก ทำร้ายพวกเรา ไม่แล้วผมยังไม่ได้เก็บของเลย ลูกข้า แล้วมึงก็วาร์ปพากูกลับมาเนี่ยนะ ไอ้หนูลูก พ่อยังไม่ได้เก็บของเลย ไอ้หนูลูกพาพ่อกลับไปก่อนลูก ไอ้เทเวอร์มึงทำอะไรลงไปมึงรู้ตัวไหม พ่อยังไม่ได้เก็บของเลย โอ้โหไอ้น้อง ว้าเลย จบแล้ว ไม่รู้จะกลับไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยช่างแม่งแล้ว ใครอีกเนี่ย ใครอีกล่ะครับเนี่ย เฮ้ยชุด สีแดงเหมือนเราเลย
My lord.
นายท่าน
Carmilla.
คามิล่า
This must be a dream.
นี่ต้องเป็นความฝันแน่
And if you were never to wake again,
ๆและถ้าเจ้าจะไม่มีวันตื่นขึ้นมาอีก
would it matter?
มันจะสำคัญอะไรเห
I destroyed you a long time.
รอ ข้าทำลาย เจ้าไปนานแล้ว
But that wasn't you.
แต่ครั้งนั้นไม่ใช่ตัวเจ้า
All those years ago.
เมื่อหลายปีก่อน เฮ้ยเกเบรียล
I am yours now.
ตอนนี้ข้าเป็นของเจ้าแล้ว
Do with me what you will.
จะทำอะไรกับข้าก็ได้ตามใจเจ้า อีนี้มันยั่ว ตอนนี้ข้าอยู่ในตัว
Now I am inside of you,
เจ้าแล้ว
and your weakness
และความอ่อนแอของเจ้า
will be
จะกลายเป็นพลังของข้า
my strength.
อีเวน
Bitch!
สารเลว
You'll never leave here, my
เจ้า ไม่มีวันหนีจากที่นี้ได้ เจ้าชายของข้า ไอ้ปราสาทสินะ มันจะไม่ให้เราหนี โอ้ยเลือดมันสีม่วงเลย นี่ไงมันเป็นเลือด มาคุมไอ้พวกนี้อีกแล้ว มาบังอาจมายั่ว เลือดเน่าของคามิล่าอยู่ในตัวคุณพลังของมันจะยิ่งมากขึ้นเมื่อคุณบาดเจ็บหากมันเข้าครอบงำคุณจนสิ้นคุณจะกลายเป็นข้ารับใช้ของเธอ เอ้ย นี่ไงเจ๊คามิล่าแต่มันคือปราสาทใช่ปะ ไอปราสาทมันวางแผนทั้งหมด เอ้ยโอ้เดี๋ยวก่อนขอต่อยมันก่อน ทางเดี๋ยวนี้เอ้ยอะไรโอ้โหเต็มเต็ม เรียบร้อยดี เละไปซะไป ไอ้ไปไหนมึงจะไปไหนเอ้ยหลบได้ เอ้ยเอ้ยใจเย็นไอ้หนู ไอ้หนูลูก แดกแล้วกันลูก เรียบร้อย หลบ งั้นเราเอาเป็นอะไรดี อันนี้ บอกได้จ้า นี่ไงนี่ไง นี่เฮ้ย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 อะไร เฮ้ยเฮ้ยอะไรเราไอ้ห่านี่ ต้องรีบทำลายมันแน่เลย นี่กันแล้วกัน เฮ้ยเรียบไม่ทันว่ะจริง ไม่ทันจริงๆจบกัน สภาพ กลายเป็นท่ารับใช้แม่งเลย เรียบร้อยเจ๊คามิล่ากลับมาแล้ว ไหนดูดิ เป็นไงต่อ เอาใหม่เอาใหม่
The lovely Carmilla is
มาขอไม่ขอแก้ตัว เราต้องใช้อันนี้ อุ้ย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  ต่อยดิต่อยตัดตัด ตัดต่อย พังไปดิ โอ้ใจเย็นไอ้หนู เอ้ยไปใช้อีกอันหนึ่งทำหาอะไรวะ แข็งไปซะไป ต่อยดิต่อยหมัดหนึ่งดิ ไปพังไว้เรียบร้อยเรียบร้อยจบ ใครอีก ไหน เอาหมัดสวกแม่งเลย อ้าวเมียเราเอง ตัวจริงมะเนี่ย
Marie?
มารี
Gabriel.
เรเบียล
Are you real?
เจ้าจริงเหรอ
Or just a dream too?
หรือนี่ก็เป็นแค่ความ ฝัน
I am here.
ถ้าอยู่ที่นี่
What power is behind this?
พลังใดกันที่อยู่เบื้องหลังสิ่งนี้
You're standing here
เจ้ากำลังยืนอยู่ตรงนี้
as if 1,000 years had not passed since the last time I saw you.
ราวกับพันปีไม่ ได้ผ่านไปตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ข้าได้เห็นเจ้ามีชีวิตอยู่
And our son,
แล้วก็ลูกของเรา
hidden deep inside you.
ถูกซ่อนไว้ภายในตัวเจ้า
I had to protect him from you, Gabriel.
ข้าต้องปกป้องเขาจากเจ้าเกเบรียลพวกเขารู้
They knew. They told me what you were going to become.
พวกเขาบอก ข้าว่าเจ้าจะกลายเป็นอะไรข้าไม่มีทาง
I had no choice.
เลือก
And did they tell you of your own death at my hands?
แล้วว่าเขา เคยบอกเจ้าไหมว่าเจ้าจะตายด้วยน้ำมือข้า
Did they tell you what would happen to our child?
พวกเขา บอกเจ้าไหม ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกของเรา พวกเขาบอกไหม
Did they tell you that blood would fight against blood for all eternity?
พวกเขาบอก เจ้าไหมว่าสาย เลือดจะต้องสู้กัน ไปชั่วนิรันดร์
You
เจ้า
were deceived.
ถูกหลอกตั้งหากมาลี
Tell me,
บอกข้ามา
is this God's reward
นี่คือรางวัลของพระเจ้า
for the devoted and the foolish?
ที่มอบให้กับผู้ที่ศรัทธาและผู้โง่งม งั้นเหรอ
You are no fool,
เจ้าไม่ใช่คนโง่
Gabriel.
I am no longer Gabriel.
เกเบรียล ข้าไม่ใช่เกเบรียลต่อไปแล้วหญิงเอ๋ย
I am the dragon, Dracul.
ข้าคือมังกรดาคู น
I am the Prince of Darkness.
ข้าคือเจ้าชายแห่งความมืด
I am
และข้าจะเป็นหนามยอกอกข้างกายพระองค์ไปชั่วนิ
and will be forever a thorn in his side.
รันดร์
That
และนั่น
is my
คือการล้างแค้นของข้า เฮ้ย
I know
ข้ารู้ ว่าเจ้าเป็นใคร
who you are. And I know you want this to be over.
และข้ารู้ว่าเจ้าอยากให้ทุกอย่างจบลง
But this suffering had to happen.
แต่ ความทุกข์ทรมานนี้ต้องเกิดขึ้น
And it will come to an end soon, my love.
และมันจะสิ้นสุดลง ในไม่ช้าที่รัก
I have been sent back to help.
ข้า ถูกส่งกลับมาเพื่อช่วยเจ้า
You cannot help me.
เจ้าช่วยข้าไม่ได้
You're not here.
เจ้าไม่ได้อยู่ที่นี่
You're not real.
เจ้าไม่ใช่ของจริง
I am as real as the blood of that witch that is poisoning you as we speak.
ข้าจริง พอๆกับเลือดของ นางแม่มดที่ กำลัง ทำให้เจ้าเป็นพิษอยู่ในตอนนี้
Ah, this castle and its inhabitants fear that you will leave this place forever.
ปราสาทแห่งนี้ มีสิ่งชีวิต พวกนั้นมันหวาดกลัวที่เจ้าจะจากที่นี่ไป ตลอดกาล
They will stop at nothing to keep you here.
พวกมันจะทำทุกอย่างเพื่อขัง เจ้าไว้
Your power keeps them alive.
พลังของเจ้าคือสิ่งที่ทำให้มันมี ชีวิต
I know.
ข้ารู้
This place has been my home
ที่นี่คือบ้านของข้ามานานหลายร้อยปี
centuries. Now,
แต่ตอนนี้
all I want to do
สิ่งเดียวที่ข้าต้องการก็คืออิสระ
I've seen our son
ข้าเจอลูกชายของเราที่นี่
here. This is no place for a boy.
ที่นี่ไม่ใช่ ที่ของเด็ก
It's no place for you either, Gabriel.
มันก็ไม่ใช่ที่ของเจ้าด้วยเช่นกันเกเบรียล
It never has been.
ไม่เคยเป็นเลย
It's time for you to go.
ถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องไป
It's time for you to return
ถึงเวลาที่เจ้าจะกลับมาหาเรา
to your family.
กลับมาหาครอบครัวของเจ้า ตัวจริงหรือเปล่า
Now you must drink my blood.
ตอนนี้เจ้าต้องดื่มเลือดของข้า
It will help fight Carmilla's spell.
มันจะช่วยต่อต้านมนต์ของคามิล่าได้ มาช่วยเราเหรอจริงไหมเนี่ยเช็ดปากสักหน่อย
Remember, I am always with you.
จำไว้ ข้าอยู่กับเจ้าเสมอโอเคหายไปละอ้าวมันกลับมา แต่คาเมล่าภาคนี้สวย
You're not going anywhere,
เจ้าไม่มีวันไปไหนได้
my prince.
เจ้าชายของข้า อุ๊ย จุกสินะ โอเค งั้นผมขอตัด part ไว้ที่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน part หน้า ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันครับผม